ส่วนข่าวนี้เป็นข่าวดีนะคะสำหรับลูกจ้างประจำในส่วนของราชการค่ะเพราะว่าล่าสุดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการหรือกสจ.มีการจัดประชุมใหญ่เป็นการประชุมใหญ่สมาชิกนะคะเพื่อแจ้งผลการลงทุนในปี
ค่ะ
2567 ซึ่งผลเป็นที่น่าพอใจค่ะสามารถสร้างผลกำไรได้มากกว่า 500 ล้านบาทค่ะ นายสันติปาหวายหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะประธานกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการหรือกสจ.ชุดที่ 14 เป็นประธานการประชุมใหญ่สมาชิกกสจ.ประจำปี 2567 โดยมีลูกจ้างประจำจากส่วนราชการที่เป็นสมาชิกกสจ.ทั่วประเทศมาร่วมประชุมเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของกองทุนประจำปี 2567 โดยกสจ.รายงานผลตอบแทนจากการลงทุนสามารถสร้างผลกำไรให้กับกองทุนได้มากกว่า 500 ล้านบาทและหลังจากนี้กสจ.ได้ปรับกลยุทธ์เพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆเพื่อเป้าหมายการลงทุนที่ต้องผลตอบแทนชนะอัตราเงินเฟ้อและเงินฝากประจำต่อไป
ว่ากองทุนเราเนี่ย ผมว่ามันมั่นคงเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีการให้ไปกู้ ให้กู้ยืมเราไม่มีเลย นอกจากเอาเงินตรงเนี้ยเอาไปลงทุนให้บลจ.ไปลงทุนทีนี้การที่บลจ.ไปลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเดือน 1 เดือน 2จะเดือน 3ทำผลกำไรขาดทุน3เดือนติดเราปลดเลยอันนี้เป็นข้อดีของกองทุนกสจ.ว่าเรามีมาตรการที่เด็ดขาดเราก็จะมีอนุในการ ส่งเสริมอาชีพนะครับเป็นอนุทางด้านยุทธศาสตร์ในการทำให้ สมาชิกกสจ.ของเรามีสวัสดิการต่างๆเช่นอบรมเรื่อง การฝึกอาชีพไม่ว่าจะเป็นนวดกาแฟทำอาหารต่างๆที่สามารถเอาไปทำอาชีพได้อันนี้ก็อยู่ที่ว่า สมาชิกต้องการอะไร
การจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการหรือกสจ.นั้นเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2539 มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสถาบันเงินออมให้แก่ลูกจ้างประจำได้มีเงินไว้ใช้เมื่อออกจากราชการหรือเมื่อพ้นวัยทำงานและยังสร้างหลักประกันให้แก่ครอบครัวหากเกิดกรณีเสียชีวิตโดยปัจจุบันกสจ.มีสมาชิกอยู่ 34,288 รายและส่วนราชการที่นำส่งเงินเข้ากองทุนมีจำนวน 4,130 แห่งค่ะ